สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้พบพ้อกันคือเก่าครับกับบ่าวเชน เชนโซ้ย ชาแนลครับผม มาครับพี่น้องกินก้อยเสือฮ้องไห้นำบ่าวเชนครับ เอาแบบแข่นๆครับพี่น้องมื้อนี้เลือดบ่หลายปานใด <laughs> เอาเบิ่งมันสิแซ่บคือรอยเลือดบ่ครับ ก้อยแบบแข่นๆจักหน่อยครับมื้อนี้ครับ ขมอำลำคือเก่า ใส่เครื่องในนำครับพี่น้อง มีตับ มี 30 กีบใส่นำ คันแทนาใส่นำครับ แล้วก็มีแบบสะดุ้งไฟพร้อมครับพี่น้องนี่ครับ ยังฮ้อนๆอยู่ครับ โอ้ มามาครับ ปล่อยให้เย็นบ่ได้ครับ เดี๋ยวมันสิขึ้นไข <laughs> แซ่บๆนำกันคือเก่า ข้าวเหนียวกะพี่ครับ โอ้ย ข้าวฮ้อนๆ มามาครับ โซ้ยยามมื้อเช้าครับ มื้อนี้ครับ โซ้ยกับบ่าวเชนคือเก่า จวดๆนำกัน ผักกะหลายครับ มีทั้งผักตูมฝรั่งครับ ยอดตูมฝรั่ง สลัด กะหล่ำ แตงกวา โอ้ หลายครับ พี่ครับ ทั้งพี้ก็มีทั้งมะระขี้นกครับ ขาดบ่ได้ ขมอำลำคือเก่าครับ ลูกโดดก็เอามากัดใส่ มา จวดๆนำกัน ลองแจ่วซะก่อนครับพี่น้อง ปั้นข้าวใหญ่ๆ บุดคือเก่า <laughs> นี่ครับ แบบสะดุ้งไฟ ขมอำลำ แซ่บคือเก่าครับพี่น้อง ยอดตูมฝรั่ง ฝาดๆจักหน่อยครับ เสือฮ้องไห้ครับพี่น้อง จี๊ดจ๊าดขึ้นดังหินๆ นี่ว่าบ่มีเลือดก็มีอยู่ครับ หันบ่หลาย บ่รอยเลือดปานใดมื้อนี้ แข่นๆจักหน่อย คุยคำใหญ่ๆเบิ่งกันนะ เสียงกา ธรรมชาติท้องไฮ่ท้องนาครับ มื้อนี้ก็กินอยู่ แจคันแท้คือเก่าครับพี่น้อง ก่อนสิตั้งโต๊ะคือจั่งลมเวอๆ พอตั้งโต๊ะแล้วก็บ่ค่อยลมปานใด <laughs> เมื่อเช้าก็ ตะเช้าก็อากาศยังหนาวอยู่ครับ แบบสะดุ้งไฟก็แซ่บครับ คักคือเก่าครับพี่น้อง เบิ่งครับ นี่ครับ คุยคำใหญ่ๆโลด จังคัก คุยจะค่ำกันนะ <laughs> ปิดท้ายครับพี่น้อง โอ้ย ใส่ลูกโดดเข้าไป น้ำตาแตกเลยครับพี่น้อง <laughs> แซ่บคือเก่าครับ ก้อยเสือครับ ก้อยแบบแข่นๆครับ เลือดบ่หลายครับมื้อนี้ แล้วก็แบบสะดุ้งไฟครับ นี่ครับ เอาบ่เบิดครับ เหลืออยู่จักหน่อย มื้อนี้จัดมาครึ่งกิโล กินแต่เช้าโพดก็กินได้บ่หลายปานใดครับ พอดีเอาไปอูไว้ เอาไปคั่วนะครับ จ้ำกินเที่ยงพอดี <laughs> ครับ เอา ก็เอาบรรยากาศครับ มาฝากพี่ต้อนน้องคือเก่าครับ กินอยู่ใต้ต้นสะเดาหม่องเก่าเนี่ยครับ เจียคันเทน่าครับพี่น้อง บางตั้งโต๊ะมันลมแฮงๆครับ พอตั้งโต๊ะแล้วก็คือจั่งบ่มีลม แดดก็ออกก็แก่แล้วครับ แดดก็เริ่มแก่แล้ว เอาก็แซ่บคือเก่าครับพี่น้อง ก็ฝากไว้นะครับ บ่าวเชนก็ได้เอาก้อยครับ ก้อยเสือ แล้วก็เสือสะดุ้งไฟนะครับ มาฝากพี่ต้อนน้องครับ มักบ่มักกะไลค์นะครับ ถ้าถืกใจก็แชร์บ่าวเชนได้เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังแฮงอกแฮงใจกันครับพี่น้อง ก็ติดตามไว้ครับพี่น้อง กดติดตามไว้ กดกระดิ่งไว้นำครับ เดี๋ยวสิมีคลิปใหม่ๆลงให้เบิ่งอยู่เรื่อยๆครับพี่น้องครับ ติดตามไว้ว่ามื้ออื่นบ่าวเชนสิกินอีหยังนอ <laughs> ครับ ก็ยังคิดบ่ออกอยู่ครับ ฮอดมื้ออื่นพุ้นล่ะครับ จั่งว่ากันใหม่ <laughs> เอา มื้อนี้ก็วันเสาร์ครับ เป็นวันหยุดหลายๆท่านนะครับ พี่น้องก็พักผ่อนครับ เสาร์อาทิตย์วันจันทร์ก็ยังสู้งานกันใหม่ครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรงครับ ขอให้สุขสม ร่ำรวย สำเร็จรุ่งเรืองครับ สวัสดีครับ